2025 ปีที่หลายคนบอกว่าอาจผันผวนสุดๆ จากเหตุการณ์มากมายในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี AI ที่ก้าวกระโดด สงครามที่ไม่มีวี่แววว่าจะจบ หรือแม้แต่การกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์ 2.0 ซึ่งอาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์หลายอย่างของอเมริกาไปอย่างสิ้นเชิง แต่ถ้าเราเข้าใจเทรนด์การลงทุนปีนี้ก่อนใคร ก็อาจเป็นโอกาสทอง และทำให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของเราก็ได้นะครับ ว่าแต่ 2025 มีธีมการลงทุนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย เนื้อหาคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดนักลงทุน ในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เศรษฐกิจและเทรนด์การลงทุนในปี 2025 ซึ่งเป็นปีที่หลายคนบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา เพราะมีความท้าทายรออยู่มากมาย ทั้งสงครามการค้าที่ดูจะทวีความรุนแรงขึ้น ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี AI ที่ดูฉลาดขึ้นทุกวัน หรือจะสงครามในหลายภูมิภาคที่ยังมีแนวโน้มยืดเยื้อต่อไป ซึ่งแม้ว่าปีนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ถ้าเราเข้าใจถึงแนวโน้มเศรษฐกิจและเทรนด์การลงทุนที่สำคัญ เราก็จะสามารถมองหาโอกาสท่ามกลางวิกฤตเหล่านี้ได้ครับ ซึ่งในปีนี้จะมีเทรนด์การลงทุนไหนที่น่าจับตามองบ้าง ไปดูกันเลยครับ เทรนด์การลงทุนที่ 1 ตลาดหุ้น เนื่องจากปี 2025 คาดว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งโอกาสในการลงทุนจะเปิดกว้างขึ้น จากคาดการณ์ที่ว่าตลาดอเมริกาจะมีเม็ดเงินถูกดึงกลับอย่างมาก จากแนวคิด American First ของลุงทรัมป์แก ซึ่งนอกจากตลาดอเมริกาที่น่าสนใจ ก็มีตลาดหุ้นอีกหลาย ๆ ประเทศ ที่เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในทางที่ดีมากขึ้น หรือจะเป็นตลาดที่พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อรับมือกับสงครามการค้าที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะมีตลาดไหนบ้างไปดูกันเลยครับ ซึ่งตลาดที่น่าสนใจอันดับที่ 1 ก็คือตลาดหุ้นญี่ปุ่น ซึ่งเพิ่งมีปัจจัยบวกจากการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างภายในที่น่าสนใจ เช่น การมีนโยบายให้บริษัทต่างๆ กลับมาสนใจผลกำไรมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างบรรษัทภิบาลให้ดีกว่าเดิม และค่าเงินเยนที่อ่อนลง ก็เป็นผลดีต่อการส่งออกอีกด้วย โดยจากข้อมูลพบว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดถึง 40% มีการจ่ายเงินปันผลเฉลี่ยเพิ่มขึ้นถึง 36% ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในรอบ 4 ปี นอกจากนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นยังถือว่ามีเสถียรภาพที่ดี เมื่อเทียบกับหลายๆประเทศทำให้เป็นหนึ่งในตลาดที่น่าสนใจ แม้ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกมีความไม่แน่นอนสูงครับ มาดูกันที่ตลาดหุ้นที่น่าสนใจอันดับที่ 2 ก็คือตลาดหุ้นเกาหลีใต้ โดยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่ดีคือเห็นมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลเริ่มผลักดัน เพื่อให้บริษัทในตลาดหันมาสนใจผู้ถือหุ้นมากขึ้น อย่างการออกมาตรการ Corporate Value Up Program ซึ่งจะลดภาษีที่บริษัทต้องจ่ายลงสำหรับบริษัทที่มุ่งเน้นเพิ่มมูลค่า และสามารถจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นได้มากขึ้นครับ หรือการลดภาษีเงินปันผลสำหรับนักลงทุนรายย่อยลง รวมทั้งมีการจัดตั้งดัชนีใหม่อย่างดัชนี Korea Value Up Index ซึ่งจะรวมบริษัท 100 แห่งที่มีความสามารถในการทำกำไรและมีผลตอบแทนที่ดี และผ่านเกณฑ์มาตรฐานของรัฐบาล ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเหล่านี้ ย่อมส่งผลดีต่อตลาดหุ้นเกาหลีใต้ในระยะยาวนั่นเองครับ และมาต่อกันกับตลาดที่ 3 คือตลาดหุ้นจีน ซึ่งแม้จะมีความเสี่ยงจากความขัดแย้งกับสหรัฐหลังจากที่ทรัมป์มา แต่นักวิเคราะห์หลายคนประเมินไว้แล้วว่าระดับพี่ใหญ่มหาอำนาจอย่างจีน ก็น่าจะเตรียมตัวรับมือไว้ระดับหนึ่งแล้วครับ อย่างล่าสุดมีการออกพันธบัตรรัฐบาลชุดใหม่ เพื่อเตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจสู้กับทรัมป์ 2.0 โดยมีมูลค่ารวมถึง 3 ล้านล้านหยวน ซึ่งกระโดดมาจาก 1 ล้านล้านหยวนในปี 2024 และเงินที่อัดฉีดเข้ามามากมายขนาดนี้ สุดท้ายจะกระจายตัวสู่อุตสาหกรรมต่างๆในประเทศ หรือแม้แต่มาตรการเตรียมลดค่าเงินหยวน เพื่อสู้ศึกกับการขึ้นภาษีของสหรัฐ ก็จะทำให้ข้าวของพี่แกถูกลงไปอีก เรียกได้ว่าแสบเอาเรื่องเลยครับ และจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดทำให้ตลาดหุ้นจีนก็เป็นหนึ่งในตลาดที่น่าสนใจในปีนี้เช่นกันครับ และเทรนด์การลงทุนที่ 2 ก็หนีไม่พ้นตลาดตราสารหนี้ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือโอกาสในการสร้างรายได้ที่น่าสนใจไม่แพ้กันสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้น้อย เพราะแม้ธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มลดดอกเบี้ยลงบ้าง แต่ดอกเบี้ยในอเมริกาตอนนี้ก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นครับทำให้ตราสารหนี้โดยรวมยังผลตอบแทนสูงอยู่ และยิ่งถ้าขึ้นภาษีออกนโยบายกีดกันทางการค้าต่างๆเพิ่ม ประเทศอื่นๆ ก็อาจตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าเช่นกัน ส่งผลให้ราคาสินค้าในตลาดโลกอาจปรับตัวสูงขึ้น เงินเฟ้อก็จะกลับมา ซึ่งถ้าเฟดต้องกลับลำมาขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบ ถึงตอนนั้นผลตอบแทนตราสารหนี้ทั่วโลกอาจจะพุ่งอีกชุดใหญ่เลยครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเทรนด์การลงทุนที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ไม่อยากรับความเสี่ยงสูงนั่นเอง และมาถึงเทรนด์การลงทุนสุดท้ายสำหรับนักลงทุนขาลุย และมือเก่าที่รับความเสี่ยงได้เยอะ ขอเสนอคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง โดยต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าตลาดคริปโตเป็นตลาดที่ซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูงมาก แต่ก็ยังมีปัจจัยดีๆที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่น การเปิดตัว Bitcoin ETF ในปีที่ผ่านมาทำให้ Bitcoin ได้รับการยอมรับมากขึ้นจากสถาบันใหญ่ๆ หรือจากการกลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 2 ของเจ้าพ่อทวิตเตอร์แต่มาคนเดียวไม่สะใจพ่วงอีลอน มัสก์ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงใหม่อย่าง Department of Government Efficiency มาด้วยอีกคน เยโดพี่จะกาไปไหนเนี่ย คนหนึ่งทวิตเช้า คนหนึ่งทวิตเย็น คงจะสนุกได้พักใหญ่เลยสำหรับตลาดคริปโต ส่วนใครที่สนใจว่าบิตคอยน์คืออะไร ผมทำคลิปไว้ให้แล้ว อย่าลืมไปกดดูนะครับ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของปี 2025 ซึ่งผมมองว่าเป็นปีที่มีความไม่แน่นอนสูง จากปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่รออยู่ แต่ก็มีโอกาสที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย ทั้งในหุ้น ตราสารหนี้ หรือจะคริปโตเคอเรนซี ลองวิเคราะห์แผนการลงทุนของตัวเอง กระจายความเสี่ยงให้ดี และหาโอกาสในการทำกำไรอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ 2025 ใจดีกับทุกๆ คน ขอบคุณที่รับชม และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานเอเชียธุรกิจด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ